ออกมานะครับหันหัวตัวหนังสือขึ้นนะพี่น้องเนาะนี่ครับ ครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับผม ครับสวัสดีพี่สวัสดีน้องเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวต้องก็สิมาใส่ปลอกขานกเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยครับผม นี่จะเป็นลูกนกของบ่าวต้องเนาะครับผมเนาะ ครับ ลูกนกตัวนี้จะเป็นลูกของเจ้าโคบินะครับพอจะเป็น สายโผนคู่นะครับผู้ลางคนเพิ่นบ่เข้าใจว่าโผนคู่เป็นจั่งใดเนาะครับ เวลาเฮาปักเนาะพี่น้องเนาะปักนกปัก เวลามันอยู่ลานดินบอกง่ายๆก็ สนามนะครับ เวลานกป่าบินผ่านปุ๊บก็จะโผนขึ้นปุ๊บกาแต่ดินเขาจะคู่ แล้วก็ เดินวนรอบนะครับเดินวนคู่หรือว่าเกือบวิ่ง นะครับผม ถ้าถามว่าโผนคู่มันดีบ่ มันจะเป็นการแบบว่า ท้าทายนกป่านะครับ ก็เปรียบเสมือนกับการ ตีตะไลนะเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ้านเราเอิ้นตีตะไล ถ้าแบบ พูดถึงแบบรวมๆเหมือนการบินรับนกป่านกป่าเห็นกันบักนี่เนาะ มันคือคักแต่เนาะลงตีมันก็น่าจังซี้นะเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวต้องสิมาใส่ปลอกขาให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ นี่ก็เป็น ชุดลูกโทนครับชุดแรก คือ พ่อแม่เขามีเชื้อใบเดียวครับผม ก็ เป็นลูกโทนนะครับแต่เก่ง ลูกโทนนี่ถ้าแม่นเป็นตัวเทิกนี่สุดยอดนะพี่น้อง นะครับ นี่ก็จะเป็นปลอกขาพี่น้องเอ้ย นะครับปลอกขา ผู้ลางคนถามบ่าวต้องว่าเป็นหยังคือต้องใส่ปลอกขา นะครับ ปลอกขาผู้ลางคนเขาว่าใส่หรือว่าเป็นสัญลักษณ์ของนกเลี้ยงบ่ครับหรือว่านก ลูกผสมครับ มันก็เป็นลูกนกผสมอยู่ก็จริงนะครับ แต่ปลอกขานี่เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกพี่น้องว่า มันเป็นลูกของตัวนี้นะครับ นะครับ จั่งบ่าวต้องนี่ก็ สลักชื่อนะครับ เนี่ย โคบิจั่งซี้นะครับเป็นลูกของเจ้าโคบิจั่งซี้นะครับเผื่อว่า ลูกค้าท่านใดเพิ่นอยากได้ลูกนกเพิ่นขอไปเลี้ยงแหน่จั่งซี้นะครับเพิ่นเห็นปลอกขาเอ้า มันลูกบักนี้อีหลีตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ปกติใส่ตัวน้อยกว่านี้ก็สิใส่ง่ายนะครับ นี่จะเป็นขาของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่าวต้องมาใส่ช้าโพด <laughs> มันอยากใหญ่มันสิใส่เข้าบ่ถ้ามึงพี่น้องเนาะมันสิใส่ปอกขาเข้าบ่ เอาบ่าวต้องก็สิทำการสวมให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ครับ เพราะขามันใหญ่ก็สิใส่ยากแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ถ้าสองคนก็สิ จับช่วยกันจั่งซี้นะครับ เนี่ยครับ วิธีการใส่ก็ เราสามนิ้วมันเข้าก่อน ดันมาให้สุดนะครับ สุด ครับ จั่งดึงนิ้วก้อยเพิ่น นะครับ ครับดึงนิ้วก้อยเพิ่นออกมานะครับหันหัวตัวหนังสือขึ้นเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ ครับ โอ้ขี้สุยมือคน ขี้แตกเลยใส่ปอกขาพี่น้อง <laughs> นี่ครับ นะครับ โคบิครับผม เป็นลูกโทนชุดแรกนะครับ นี่ก็จะเป็นที่บ่าวต้องสั่งมาเผื่อไว้นะครับแต่ละชุดแต่ละชุดเนาะ เพื่อจะได้บอกว่าชุด1ชุด2ชุด3ชุด4ชุด5ชุด6ชุด7ชุด8ชุด9ชุด10นะครับ เอาบาดนี้บ่าวต้องก็สิพาเขาไปไว้นำ มือปืนนะครับ ที่บ่าวต้องใช้ เพาะเลี้ยงลูกนกตัวนี้นะครับพี่เนาะ ผู้ลางคนก็สิถามว่ามือปืนคือหยังเดี๋ยวบ่าวต้องสิบอกว่ามือปืนคือหยังนะครับเนาะ มือปืนก็คือนกเขาเทศหรือว่านกเขาแขกครับผม แต่ภาษาอีสานเขาเจ้าสิเอิ้นว่ามือปืนนะครับ มือปืนแล้วบ่แล้วยังมีการแบบว่า เป็นมวยบ่น้อพุ่นเนี่ยครับ พี่น้องผู้ลางคนก็สิงงเนาะครับอิหยังคือเป็นมวยมือปืนอิหยังคือว่าเป็นมวย คำว่าเป็นมวยก็คือ มือปืนมันบ่ กกไข่เราดีบ่หรือว่ากกแป๊บเดียวมันก็ถิ้มจั่งซี้นะครับเพราะว่าห่าลางชุดมันก็บ่เป็นมวย กบแหน่บ่กบแหน่ไข่นกเราก็เน่านะครับเนาะ ถ้าจำพวกที่ว่ามือปืนเป็นมวยเนาะพี่น้องเนาะ มือปืนเป็นมวยบ่จำเป็นต้องไข่พร้อมกันกับนกเขานะครับ เพราะว่าปกติน่ะนกเขาสิไข่มาคู่หนึ่งมือปืนไข่มาคู่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เอาไข่ของ มือปืนหรือว่านกเขาแฉกนี่ออกแล้วไข่นกเขาสับเพื่อให้เขาสิเลี้ยงลูกต่อนะครับ ผู้ลางคนถามว่าเอ้าเป็นหยังคือบ่ให้พ่อให้แม่นกเขาใหญ่เลี้ยงมันเสียเวลาครับผม เพราะว่าเดือนหนึ่งทำได้3ชุด4ชุด ถ้าให้พ่อแม่เลี้ยงลูกเองเนาะพี่น้องเนาะ ตีไปประมาณจักเกือบ2เดือนนะครับจั่งสิได้ ออกมาเนี่ยครับมันเสียเวลาครับ ถึงต้องพึ่งมือปืนนะครับ มือปืนที่เป็นมวยที่สุด ก็คือบ่จำเป็นต้องไข่ครับแค่จับไข่ของนกเขาใหญ่เข้าไป มันก็สิเบาะนะพี่น้องเนาะเนี่ยครับ คืออย่างชุดนี้นะครับ คือ พ่อแม่เขาเป็นมวยนะครับ เดี๋ยวบ่าวต้องสิพาไปเบิ่งมือปืนเนาะสิเอาเขาไปคืน ให้มือปืนได้ป้อนน้ำป้อนเหงื่อต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อให้เขาตัวใหญ่กว่านี้เราจั่งแยกกรงมานะครับพี่น้อง เอาตามบ่าวต้องมาเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งใดที่ว่าบ่าวต้องเว้าบ่ถูกต้องก็ ชี้แนะลงให้ในคอมเมนต์ได้เด้อครับเด้อ ก็เป็นการ แชร์ความรู้ด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เพราะว่า เนี่ยครับสวยๆนะครับแต่เบิ่งแม่เขา เต็มเนียงครับพี่น้อง นะครับ เอาเขาไปคืนก่อนพี่น้อง ต้องก็สิพาเขา ไปไว้นำมือปืนเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับมือปืนที่บ่าวต้องมาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะไป เอาลูกมาขึ้นแล้ว ไป นะครับโอ้มือปืนสวยๆครับเห็นเนาะ นะครับ นะครับ เนี่ยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเพื่อครับที่บ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ เอาว่าต้องกะ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเดี๋ยวสิมีคลิปต่อมาอีกให้เบิ่งพี่ให้น้องติดตามตลอดนะครับเนาะ